เข้าเรื่องเลยนะคะก็เคยเห็นร่วมงานกับนิชาค่ะก็
ครับ อ่า
กับประเด็นที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราได้แบบพูดคุยหรือว่าส่งกำลังใจอะไรไหมคะ
ครับ ผมเคยร่วมงานกับนิชานานมากเลยเรื่องเพลิงพรางเทียน ก็คือ หลังจากทราบข่าวน้องไป ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวรอเขากด record ก่อนโอเค ได้เลยครับโอเคครับ record เรียบร้อยแล้วโอเคก็คือว่าผมก็ถามว่าส่งเชิงส่งกำลังใจไปไหมคือผม ส่ง happy birthday น้องไปดีกว่า เราไม่อยากไปพูดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็แค่ขอให้น้องมีความสุขมากๆเท่านั้น
แต่ก็เชื่อว่าน้องเข้มแข็ง
ใช่ครับ ผมเชื่อว่านิชาเป็นคนเข้มแข็งครับตั้งแต่รู้จักน้องมาน้องน้องเป็นคนเข้มแข็งแล้วก็เป็นคนที่ จิตใจแน่วแน่นะ จากเท่าที่เล่นเล่นละครด้วยกันมาเป็นคนแบบตั้งใจมุมานะใช่ครับ
อืมแต่เราก็ได้เห็นภาพเหมือนกับว่าสภาพจิตใจน้องก็น่าจะดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่จริงๆแล้วผมคิดว่าด้วยสภาพแวดล้อมของนิชานิชามีคนรักเยอะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนิชาเพื่อนๆนิชาอย่างที่ทุกคนเห็นที่เขาไปฉลองงานวันเกิดนิชากับเจมี่เจมส์ก็รู้สึกว่าแบบเยอะมากๆกำลังใจนิชาล้นหลาม ก็ดีครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
ซึ่งเราก็เชื่อว่าน้องรับมือกับเรื่องราวมรสุมต่างๆที่เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ผมเชื่อว่า คนเราเจอเรื่องแบบนี้มันก็ต้องปรับตัวแล้วก็ รับรู้ถึงสิ่งที่เข้ามาเหมือนอย่างถ้าเกิดผมเจอเรื่องอะไรแบบนี้เข้ามาในชีวิตผมก็คง รับรู้แล้วก็เรียนรู้กับมันแล้วก็พร้อมที่จะก้าวผ่านจุดๆนั้นไปได้
อืม
ใช่ครับ
แล้วส่วนตัวได้มีการทักไปพูดคุย
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ผมก็ไปสุขสันต์วันเกิดน้อง
ใช่ใช่
ใช่ครับใช่
ใช่
โอเค
เอา
อ่ะถามเรื่อง อากาเซ่บ้าง
อา
ปรับโหมดค่ะ
ปรับโหมดเป็นไงคะกดบัตรทันไหมคะ
ครับ
ทำไม
มีใครเป็นอากาเซ่บ้าง
<laughs>
มีใครเป็นอากาเซ่บ้างหรือเปล่า
เข้าใจความรู้สึกเลยใช่ไหมคะ
เข้าใจเออเออ
ผมเข้าใจความรู้สึกมากเลยคือผมอะ ตั้งแต่8 โมง
อ๋อ
เออ
ผมมาตื่นเช้าอยู่แล้วผมไปวิ่ง8 โมงคือวิ่งตอนเช้าเสร็จปุ๊บเสร็จ7 โมงผมก็คือวันนั้นคือแบบบอกผู้จัดการเลยไม่ต้องรับงานมีงานอะไรไม่ต้องรับ ไม่ต้องรับเลยวันนั้นคือเว้นไว้เลยวันหนึ่งก็คือแบบมารอตั้งแต่8 โมงกดบัตรคิว9 โมง9 โมงเสร็จ ต้องรอคิวอีก10 โมงถึงจะได้กด10 โมงก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปได้ง่ายๆนะต้องรออีกผมทั้งโทรศัพท์ทั้ง iPad ทั้งคอมแล้วก็น้องเพื่อนน้องอีกแล้วก็กดไปเสร็จพอเข้าไปได้เสร็จโคตรดีใจเลยความรู้สึกแรกคือเข้าไปได้เลือกที่นั่งแบบ โคตรดีใจเลยวันนี้กูจะกดได้แล้วเจ็ดโด
อืมเออ
จะกดได้แล้ว7 คนด้วยแล้วแบบพอกดปุ๊บ ที่นั่งนี้คุณเลือกซ้ำ คืออะไรวะ แล้วที่นั่งมันว่างเปล่าอยู่อะมันเป็นที่นั่งแบบว่างเปล่าเหมือนคนจองตั๋วหนังซึ่งแบบมันไม่มีแต่มันกดเข้าไปเอ้าที่นั่งมันมีคนเลือกแล้ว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  เข้าไปก่อน มันเข้าไปก่อนจนตั้งแต่แบบเหลือประมาณแบบโซนแล้วแบบ100ที่80กว่า50กว่าสักพักเหลือ0ที่เอ้าหมดแล้ว
อืม
สรุปไม่ได้เลือก ไม่ได้
อืม
พอไม่ได้เสร็จอ่ะไม่เป็นไรรอบ local ไม่ได้เรารอช่วงบ่าย รอบอินเตอร์ก็เลยรอรอบอินเตอร์อีกทีหนึ่งก็เลยพยายามกดกับน้อง ก็เลยตั้งใจเลยคราวนี้เอาดีๆคือเราก็ตัดสินใจแล้วว่าถ้าไม่ได้ก็คือไม่ไป ถ้าได้ก็คือต้องไป
อืม อืม
แต่ก็ขอให้ได้แต่พอไปกดเสร็จปุ๊บ ผมอะ นกแม่งไม่บินเลย ผมไม่เข้าใจเลย
ตามไว้ค่ะ
นกแม่งให้หัวใจอยู่อย่างนั้นแหละ แม่งไม่ไปสักทีผมแบบอะไรวะมึงบินให้กูหน่อยบินให้ผมหน่อยนิดนึงก็ยังดีให้เป็นชื่นใจแล้วยิ่งไถกับ X เข้าไปคือแบบทำไมนกคนอื่นมันไปไวจังเลยว่ามันใช้เน็ตอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบอะไรวะ มันแบบจนกระทั่งแบบ น้องได้เข้าไปเลือกแล้วก็เพื่อนน้องได้เข้าไปเลือก แล้วสุดท้ายก็ได้
อืมสมหวังวันไหน
แต่ก่อนจะได้กดไปแล้วกดเสร็จไปถึง ช่องใส่บัตรเครดิตจ่ายเงิน เด้งออก ตอนนั้นคือแบบ อะไรเนี่ยแล้วก็ตอนสุดท้ายก็ได้ครับ
เรียกว่าก็คือฝ่าฟันสุดๆสำหรับภารกิจนี้
ใช่ใช่ผมเข้าใจทุกคนนะครับใครที่เป็นอากาเซ่ผมเข้าใจ
ก่อนจะมีไปมูไหมคะว่าขอให้ได้โซนที่ดีกดได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับขอแค่ไม่ไฟดับก็พอครับวันนั้นอะถ้าไฟดับคือแบบผมว่าการไฟฟ้ามีโดนด่าวันนั้นอะ
ตอนที่กดมันไม่ได้นกมันไม่บินเนี่ยมันหงุดหงิดไหม
หงุดหงิดครับหงุดหงิดมากคือนกมันไม่ไปเลยแล้วเรายิ่งเห็นใน X คือแบบโหคนอื่นนกบินจะสุดละ เรายังไม่สุดยังไม่ถึงครึ่งเลยอย่างเงี้ยคือแบบอะไรวะเนี่ย มันยังไง มันใช้อะไรในการตัดสินว่าอันไหนนกไปเร็วไปช้าอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้มาก ครับ
เราต้องตั้งสติเราต้อง ใช้แบบความใจเย็นเยอะอยู่ไหมกับการ
ไม่เย็นแล้วครับตอนนั้นอ่ะคือรอบแรกไม่ได้คือไม่เย็นแล้วคือแบบอะไรเนี่ยทำไมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบกดเข้าไปเลือกได้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เยอะพอสมควรแบบเหลือที่นั่งว่างเยอะมากจนกระทั่ง เห็นเหลือ1แล้วก็นับถอยหลังเหลือ3เหลือ5เหลือ4แล้วก็0แล้วก็เลื่อนไปอีก0แม่งหมดแล้ว0หมดทุกที่นั่งเลยทุกโซนคือแบบ
อันนี้ก็คือเลือกดูวันเดียวหรือว่าเหมาได้ทั้ง2 วัน
เออ
ใครได้2วันเก่งมากครับผมบอกเลยใครได้2วันเก่งมาก
ก็เรียกว่าเตรียมพร้อมแล้วสำหรับที่จะไป
เต็มที่
ดู
ใช่ครับผมคิดว่าอากาเซ่ทุกคนก็อยากจะไปดูเนาะเพราะว่าผมคิดว่า มันโอกาสยากมากๆที่เขาจะมารวมตัวกัน7คน7ค่าย
อืม
ในขณะนี้เป็นการรวมตัวครั้ง ผมก็ไม่อยากให้มันเป็นครั้งสุดท้ายหรอกแต่ในใจมันก็คิดไปอย่างนั้นแล้วครับอืม
อืม
แล้วเหตุการณ์นี้ก็คือมีหลายคนที่แบบทั้งสมหวังแล้วก็มีแบบคนเสียน้ำตาด้วยที่เขาแบบไม่ได้บัตรอะไรเงี้ยเออเรา
อันนี้
ใช่ๆๆ
แบบ เห็นใน social ยังไงบ้างไหมคะ
ก็เห็นครับแต่ส่วนใหญ่ก็ได้นะก็เห็นแต่ผมเห็นส่วนใหญ่ก็ได้กันนะผมก็งงเหมือนกันบางคนก็แบบกดแบบ ที่นั่งบนด้านบน อะไรอย่างเงี้ยได้ก็แบบเก่งมากอันนั้นยอมรับเลยว่าแบบกดแบบเลือกที่นั่งได้เก่งมาก
เราได้โซนไหน
<coughs> ไม่บอกดีกว่าครับ
ไม่บอก <laughs> ไม่บอก
เออ
<coughs>
เออแต่โซนที่ถูกใจใช่ไหมคะ
กลัวว่าจะเป็นการขิง
ก็ต้องถูกใจครับผม
เออเออเออ
ก็ต้องถูกใจ
อื
ใช่เดี๋ยวไปเจอกันครับผม
ม
เออ
เดี๋ยวไปเจอกันทักทายกันได้ครับไม่ต้องชนนะครับ
เรียกว่าครั้งนี้เป็นแต้มบุญไหมคะเพราะว่าทุกครั้งคือเราจะแบบว่าเป็นคนที่ได้แบบมีแต้มบุญกับ
ใช้แต้มบุญน้องแล้วกันน้องกดให้ได้
อ๋อ
อื ม
ใช่ครับน้องน้องกดกับเพื่อนน้องให้ได้ใช่ครับแต้มบุญผมไม่มีละใช้ไปหมดแล้ว
เออ
ครับ
โอเค
โอเค
อ่ะ
ฝากขอผมขอฝากเพลงผมด้วยได้ไหมครับ
อ่ะได้เลยค่ะ เอา
ได้
อ่า
ผม
เพลง
ปล่อยเพลง Picture ไปครับ
เออ
ปล่อยไปประมาณ2เดือนแล้วยอดวิวยังไม่ถึง5,000เลยครับ ฝากพังโอ้ยไม่ใช่
เรายัง
ฝากฟังด้วยนะครับผมยังไม่พังครับฝากฟังด้วยนะครับใน
ยูทูบเปิดกั้นหรือยัง
เออเรายังไม่รีใช่ไหม
เออ
เห็นบอกว่าตอนนั้นบอกว่ามันปิดกั้นหรือยังไงนะคะ
ใช่มันปิดกั้นครับคือ search ไปแล้วมันไม่เจอก็ฝากด้วยนะครับต้อง search ว่า Picture รูปภาพอะครับ
เออ
Picture แล้วก็เต้ยพงศกรมันถึงขึ้น ครับผมฝากไปฟังด้วยครับตั้งใจทำมากๆครับเพลงนี้
เออ
เนื้อหาเพลงมัน
เพลงแนวไหนคะ
ยังไงคะ
ประมาณ
<clears throat>
ขายของเลยค่ะ
เหมือนแบบ ไปฟังดีกว่าครับ <laughs> เป็นเพลงที่ตั้งใจดีกว่าเป็นเนื้อหาแบบอยากจะเก็บความทรงจำเอาไว้อะไรเงี้ยในรูปภาพเป็นรูปภาพที่เราที่เห็นไว้แล้วมันจะแบบ เคลื่อนไหวได้เหมือนแบบเราถ่ายกับคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยมันเป็นภาพนิ่งแต่จริงๆแล้วอ่ะมีแค่เราเท่านั้นที่เห็นว่ามันแบบเฮ้ยบรรยากาศตอนนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันเก็บไว้ในภาพมันเก็บไว้ใน picture แล้ว
แต่งเองเหรอคะ
แต่งกับรุ่นน้องครับผมช่วยกันแต่งช่วยกันทำทำมานานแล้วครับแต่เพิ่งมีโอกาสได้ปล่อยไปก็ ยังไม่มีคนฟัง <laughs> ก็อยากให้ไปฟังด้วยครับผม
ไม่ได้โปรโมท
มันยังโดนปิดกั้นอยู่
<laughs> ใช่ครับ อะไรนะครับ
โชว์เลยไหมคะ
โชว์เลยเหรอ
สักท่อน
กลัวร้องไปแล้วไม่มีคนฟังอะสิครับ
ไปฟัง
มี
ออกไปฟัง Official ดีกว่าใช่ไหม
มันเต้ต้องมี
ใช่อยากให้ไปฟัง Official ดีกว่าครับผม
ไปช่วยปั่นยอด
พูดถูกพูดผิดแล้วครับเนี่ย ไปดูได้นะครับใน YouTube เต้ยเว้ยเฮ้ยครับผมฝากโปรโมทด้วยนะครับผมขอร้องละครับ ผม
ฝากฟังหน่อยนะฝาก
ใช่ๆผม DM ไปหลายช่องทางมากเลยก็ไม่มีใครตอบกลับผมเลยฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ขอบคุณครับ